สวัสดีครับ วันนี้มา ตอบคำถามพี่น้อง ทักทายผ่านทางกล่องข้อความ ในเฟซนะครับ แล้วก็สงสัยผมเหลือเกินนะครับ ว่าอยู่จังหวัดอะไร ทำไมทำนองเสียงเหมือนคนอีสานใต้แกว่าอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่อยากบอกเลยครับว่า ผมกำเนิดเกิดมานี่ เป็นคนสเรนโดยกำเนิดนะ เป็นคนสเรนนะครับ ผมพูดได้สี่ภาษาห้าภาษานะยายกับแม่เกิดเขมรก็พูดได้ ยายกับแม่เกิด คุณพูดเขมรได้ไหมนี่นะครับ เจ้าเว่าเขมรได้บ่อันที่สองภาษาลาวอีสานผมก็บอกได้ครับ ปกติจะบอกว่าเป็นภาษาอีสานนะเนาะ หรือว่าภาษาลาวดีฮึ เพราะว่ามีนักวิชาการหลายคนนะครับ เขาจำแนกภาษาเนี่ย เขาใส่คำว่าภาษาอีสานสิบ่มีเลย มีแต่ภาษาลาวภาษาเขมรภาษาญ้อภาษาผู้ไทยประมาณนั้นนะ อ่าภาษาที่สามก็คือภาษาอังกฤษ What's your name? Where you come from? อ่า ได้แค่นี้แหละนะครับ ถามเจ้าชื่อหยังมาแต่ไสสบายดีบ่ อ่าเจ้าเว้าอังกฤษได้บ่ Can you speak English? เนี่ยเอาก็เว้าได้พองูปลาปลานะครับ เป็นหยังคือเว้าได้ เพราะว่าผมก็เคยไปขายของ แล้วก็เคยไปท่องเที่ยว ก็อยากบอกกับเขานะ เห็นเขาแต่งตัวมา กับคนฝรั่งนำกันนะครับก็ถามเขา Where you come from? I'm glad to meet you. ดีใจมากที่พบคุณนะครับ Where you come from? เจ้ามาแต่ไสมานี่ครับ แต่แต่ถ้าเขามากับคนไทยอันนี้ผมจะไม่ถามนะครับ เพราะว่าคนไทยเขาสิคือกันภรรยาเขาเป็นคนไทยนะเขาก็สิตอบแทน แต่เขาก็สิสิงตาใส่เฮาผมเคยพ้อจังซั่นเนาะ เขาก็จะมองเราแบบตาจ้องเขม็งเลย มันเหมือนกับเราไปตีสนิทอะไรเขานะ ผมเคยพบอย่างนั้น พอพอผมพบ ผมเคยประสบอย่างนั้นนะครับ พอผมประสบปั๊บ ผมก็เลยไม่ถามฝรั่ง ไม่ถามคนต่างประชาติต่างชาติที่มากับผู้หญิงไทยนะครับ เพราะว่ากลัวหน้าแตกมันครั้งที่สอง ครับ ต่อไปเป็นภาษา ภาษาไทยเนาะภาษาไทย สืบเนื่องจากว่าผมเป็นคนคนคน ภาคอีสานนะครับ ทีนี้ก็มี คน ไปอยู่กรุงเทพ เขาพูดกับเรา เราก็จำเป็นจะต้องพูดกับเขานะ ตามจริงเขาก็อยากบอกภาษาลาวเขานี่แหละเพราะว่ามันเป็นภาษาคำว่าลาวเนี่ย เป็นว่าลาวนี่แปลว่า แปลว่า แปลว่าเจ้านายนะครับคำว่าลาวเนี่ยลอลิงสระอาวอแหวนแปลว่าเจ้านายนะครับ คนที่พูดภาษาอีสานลองพูดคำนี้สิครับ เก้าอี้นั้นนะเว้นไว้ให้ใคร อ๋อ เว้นไว้หัวหน้าเล่าบ่ทันมา เล่าบ่ทันมา หมายถึงว่าเพิ่นไม่ไม่ไม่ถึงว่าเขาอย่างนี้นะไม่ถึงว่าท่านอย่างนี้นะครับลาวนะ ลาวนี่แปลว่าเจ้านายนะไม่ใช่ธรรมดานะเพราะไม่ใช่เจ้าบ่าวนะเจ้าบ่าวไม่ถึงขี้ข้า ผู้รับใช้ แต่ว่าลาวเนี่ยแปลว่าเจ้านายนะครับ เอ่อ ภาษาอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายคนก็สงสัยนะ เอกภักดิ์ พูดทองแดงได้ไหมอีอย่างน้องผมจะพูดยังไงอย่างนั้น ผมไม่ใช่คนนครศรีธรรมราชจะพูดยังไงได้ ผมก็พูดได้แต่ภาษาอีสานผมนี่แหละ ผมก็ว่าอย่างนี้นะ วันหนึ่งนะครับ ผมไปทำงานวิจัยไปเก็บข้อมูลอยู่ เอ่ออินโดนีเซีย หน้าตาผมก็ใส่หมวกกาบิเยาะเนี่ยนะผิวคล้ำดำนะ สมัยก่อนเวลาเก็บข้อมูลกับชาวบ้านเดินหาทางหาชาวบ้าน หน้าตาดำ คล้ำแล้วก็ใส่หมวกกาปิเยาะ ไปอินโดนีเซียเขาก็ว่าคนประเทศเขาเนาะใส่เสื้ออะไรนะเสื้อลาย ลายอินโดนีเซียนะ หมวกหมวกเขาเรียกหมวกซูฮาโต นะครับ หมวกซูฮาโตนะครับ เป็นหมวกเนี้ย ผมก็เลยหัดพูดภาษายาวี หัดพูดภาษาใต้ แต่หัดอย่างไรก็ไม่เหมือนเจ้าของภาษาต้องกราบขอทาน อภัยและต้องกราบขอขอบคุณนะครับ มีกัลยาณมิตรจากกระบี่มีกัลยาณมิตรจากนราธิวาสนะท่านขุนท่านขุนอันนี้ต้องพูดอย่างนี้นะท่านขุนนะพูดนะครับ ตอนนั้นผม ได้รับการคัดเลือกจากกรมน ส่วนกลางนะครับสปปห้า พาไปทำเกี่ยวกับดูวิถีชีวิตของคนภาคใต้นะครับ ไปที่ศูนย์พิกุลทองและให้เราไปเรียนรู้กับชาวบ้าน คือแล้วให้เราเอาข่าวของภาคใต้มาเผยแพร่ในภาคอีสานเราว่าภาคใต้เขาก็อยู่อย่างสงบ เชิญเขาก็เชิญนักข่าวไปเพื่อผมไปในนามของผู้ทำ Mind Mapping ที่ประสบอะไรล่ะเขาเรียกว่าเป็นที่น่าพอใจของของการนำเสนอนะเวลาผมนำเสนออะไรผมจะทำนำเสนอด้วย Mind Mapping มันจะมีเส้น กล้างปลาเส้นกิ่งไม้บ้างพุ่มไม้ เขาก็เห็นความคิดของผมเขาก็เขาให้เขียนกระดาษคนละแผ่นนะครับเขียนอะไรก็ได้นะนั่นนะ ผมก็เขียนเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยทำ Mind Mapping แล้วจะเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปเชื่อมต่อให้เกษตรกรทราบยังไงผมก็ทำเป็น Mind Mapping ในกระดาษแผ่นหนึ่งงานวิจัยแผ่นเดียวนั่นแหละ ส่งให้เขาแล้วก็เขียนโดยหมายเลขสามสิบห้าไม่เขียนชื่อผมนะถ้าเขียนชื่อมันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นการตัดสินที่ลำเอียง เขียนหมายเลขสามสิบห้าลงไปเพราะผมนั่งเก้าอี้ตัวที่สามสิบห้า คนที่นั่งเก้าอี้ตัวที่สามสิบหกก็เขียนสามสิบหกไปเลย สามสิบห้าเขาแค่มีรายชื่อในกระดาษสามสิบห้าชื่ออะไรนะ เขียนไปแล้วเขาก็ประกาศออกมาทางกลุ่มไลน์ ก็เชิญผมไปนราธิวาส ก็เอาข่าวคราวของคนนราธิวาสว่าภาคใต้มันไม่ได้ มีความหวาดกลัวไม่ได้มีความหวาดระแวงนะพวกเราอยู่อย่างมีความสุขมีขนบประเพณีอะไร เชิญภาคอีสานไปเที่ยวด้วยนะครับผลไม้อร่อยมากเลยอาหารอร่อยมากเลยนะครับ นั่นแหละเขาเชิญเราไปทำข่าว ผมก็เลยหัดพูดภาษาที่ห้า ก็ตอบคำถามแล้วนะครับว่า อาจารย์พูดเหมือนคน อีสานใต้จังเลยนะครับคุณอะไรเนาะ เป็นคนเลี้ยงควายปีปิรตินี่แหละปิรติควายไทยนะครับท่าน ท่านทักมาแล้วก็มีหลายคนนะครับอยู่ภาค ภาคใต้ก็โทรถามก็ พูดภาษาอะไรชัดจังเลยท่านเป็นคนสุรินทร์หรือเปล่า ผมก็บอกว่า ผมเป็นคนทุกที่นะครับ ไปไหนผมก็เป็นคนผมว่าอย่างนี้เนาะ อันนี้หยอกกันเนี่ยเพราะเพื่อนๆนะครับเป็นคนทุกที่ครับผมไปไหนก็เป็นคนแต่ผมกำเนิดเกิดมาเป็นคนสุรินทร์ผมว่าอย่างนี้นะกำเนิด บิดาเป็นคนเลี้ยงช้าง เป็นลูกจ้างเขานะไม่ใช่เป็นจะมีช้างครับ ผมเกิดมาใหม่ๆแรกๆนะครับอายุ ยังไม่เข้าโรงเรียนมักจะฝันเห็นช้างบ่อยๆตอนเรียนมัธยมต้นก็ฝันเห็นช้างช้างไล่บ้างวิ่งขี่ช้างบ้าง นะเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยผูกพันกับช้างนะครับ ช้างอยู่ลุ่มแม่น้ำมูลบ้านผมอยู่ตรงข้ามกับบ้านกับโคบ้านตะกลาง แต่บ้านบ้านผมเป็นแถวบ้านตำบลหนองเรือเนาะตำบลหนองเรือ ตำบลนาหนองไผ่แถวนั้นนะผมเกิดกำเนิดเกิดมาแถวนั้นนะครับ นะแต่ก่อนหนองเรือมันขึ้นอยู่กับไพรขรา ไพรขรานี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ช้างเผือก ช้างเผือกในรัชกาลของกรุงศรีอยุธยาที่หนีมา แล้วก็มีคนกุยจับได้ คนกุยจับได้ก็เอาไปส่งให้ ที่เมืองกรุงเมืองของเมืองกรุงกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ คนที่จับช้างได้นั้นเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนบ้านไผ่ขรา นี่บ้านไผ่ขราผมก็ไปทำไปทำงานวิจัยเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นทีมงานวิจัยหนึ่ง ที่ทำจิ๊กซอว์เกี่ยวกับทุ่งกุลาร้องไห้ มันก็มีหลายๆจิ๊กซอว์แต่ละจิ๊กซอว์ก็ค้นหาข้อมูลของตัวเองในท้องถิ่นให้มากที่สุด แล้วแต่เอาแต่ละจิ๊กซอว์มาประกบกันเรียกว่าประวัติศาสตร์ทุ่งกุลาร้องไห้ ผมไปทำจิ๊กซอว์สุรินทร์นะครับก็คือที่ตำบลไพรขราอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ชื่องานวิจัยว่า เอ่อ เอ่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขท่ามกลางความหลากหลายทางชาติพันธุ์ เพราะที่ไพรขลามันจะมีไทยเบิ้งไทยดามาจากโคราชมาจากจักราช แล้วก็จะมีเขมร มีกุยอย่าเรียกว่าสวยนะครับ เรียกว่ากุยกอไก่สระอูยอยักษ์กุยอย่าเรียกว่าสวยนะเออคนสวยภาษาสวยอย่าไปพูดอย่างนั้นนะครับ คำว่าสวยไม่มีไม่มีชนชาติสวยนะครับมีแต่ชนชาติกุย มันมีที่มามากมายนะครับอาจารย์ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังท่านเป็นคนศรีสะเกษ ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านมากครับแต่ก่อนผมเคยทักท้วงท่านคำว่าสวยกับกุยแหละท่านเคยอธิบายให้ฟัง นะ ท่านบอกว่าแต่ก่อนเวลา ทางกรุงศรีอยุธยาก็จะเอาเครื่องราชบรรณาการไปถวายก็จะเอาช้าง ต่อมามันจับช้างไม่ได้เขาเรียกคนไป เอาคนจับช้างแหละไปเป็นเครื่องราชบรรณาการ แล้วคนจับช้างนี่แหละก็เรียกว่าแทนคำว่าสวย นะ เอาช้างไปเป็นสวยเอาเครื่องราชบรรณาการเป็นสวย แต่มันมีชนชาติหนึ่งนะครับ มีความชำนิชำนาญในการจับช้างแต่คราวนั้นจับช้างไม่ได้ ได้ไม่มากพอ เขาก็เลยเอาคนนี่นะปนไปกับช้างจะได้ไปเลี้ยงช้างด้วยเขาว่างี้ ก็เลยเอาคนทำหน้าที่เป็นสวย นะครับคล้ายๆทาสนั่นแหละนะ อะไรครับอะไรนะทาสเชลยนะครับ เป็นการ มาเป็นการลบหลู่คุณของคนนะครับ ก็เลยอย่าไปพูดนะครับคำว่าสวยพูดคำว่ากุยเป็นชนชาติที่ สูงส่งนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับคนกุยเนี่ย ไปขี่คอช้างได้ไม่ใช่ธรรมดานะเขาสัมผัสมีจิตวิญญาณเกี่ยวกับสัตว์ใหญ่นะครับ นะพวกเราเป็นคนผมขี่ได้เฉพาะควาย นะครับแต่คนกุยขี่ได้ช้างโอ้แสดงว่าเขามีคาถาเขามีอะไรที่มากกว่าเรา เป็น เป็นชาติพันธุ์ที่น่าเคารพนะครับกุย นะนี่เล่าให้ฟังว่า มีคนถามกันนี่แหละเป็นคนจังหวัดอะไรก็เลยเล่าสู่กันฟัง ประมาณนี้ครับท่านกราบขอบพระคุณมากครับ